ก็ให้ลูกน้อง
ครับ นี่ มาดูคิวนี้ครับ คิวนี้ก็ <coughs> กุ้งสด กับร้านนี้ครับผมหยิบได้ไม่อั้นขีดละสี่สิบบาทครับ เราอยากกินอะไรหยิบไปเลยครับ
วันนี้ลูกค้ายังน้อยเด้เงียบเด้ นะวินนะ
แม่นป่ะครับ
วันนี้ลูกค้าเงียบเลยนะแต่น่าจะเย็นๆเรา แต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่บ่ายบ่ายสองบ่ายสามนะ
ต่ำมาอยู่เล่นมาครับวันเนี่ย
โอ้โหมันหยุดจนถึงสามทุ่มกว่า จนบอกว่าพอแล้ว เหนื่อย
<laughs> จนแม่ค้าได้เบรกไว้เดีย
แอน วันนี้ยังลูกค้ายังไม่เท่าไหร่
โอ้โหคิวนี้ เน้น กุ้งสด นี่จ้า
สองร้อยยี่สิบบาท
ครับผม
หนูเอาเอาปูเอาปูเอาปูมาวางเลยเดี๋ยวพี่เลือกให้เขาเอง เอาตัวผู้
นี่นะหลายอย่างมากเลย อุ้ย มีไอ้นี่ด้วยแคบหมู ก็ปลาหวานปลากรอบ นี่แต่เบิ้งยังไงตัวผู้ครับ
นี่ครับตัวผู้
อ๋อ
อย่างนี้คือตัวผู้นะ
ครับผม
เนื้อจะเยอะ
เนื้อมันจะเยอะ
แต่แบบนี้ ตัวแม่
อ๋อ
แต่ว่ามันมีไข่
อ๋อ มันก็จะแตกต่างกันนะผม ตัวผู้มันจะเน้นเนื้อ ตัวเมียก็มีจะมีไข่ ลูกค้าชอบแบบไหนก็บอกแม่ค้าได้เลย แม่ค้าเลือกให้ อื้อหือ ของของผมแยกน้ำเพื่อเด้อครับ
ก็ต้องเผ็ดหลายน้ำกำลังกินนะ
เอาแมนครับ เผ็ดกลางครับ <laughs>
ดองเดี๋ยวเราตักหอยดองให้
ครับ ขอบคุณครับ ร้านแม่ค้าต้อง สั่งเลยนะ เผ็ดมาก เผ็ดน้อย เผ็ดกลางครับผม เอาตามใจเรากินนะครับผม <coughs> แต่ทีเด็ดอยู่แล้วครับ ร้านแม่ค้าหยิบได้เลยนะครับ ตักได้เลย
อันนี้ ให้ตักเองเหรอคะ
ใช่ครับ อยากอยากได้อะไรลูกค้าตักเลยครับผม ชอบกินอะไร ขีดละยี่สิบเอ้ยขีดละสี่สิบบาท ของเราก็จะเน้น กุ้งสด มีกุ้งลวกแล้วก็ปลาหมึกนะครับ
สามร้อยเอ้ยสองร้อยหกสิบ
นี่อันนี้ลูกค้าสั่งปูม้าสองตัว
สองร้อยหกสิบ เดี๋ยวเขามาก่อนให้ทำ
เราก็จะอวนอัวลูกค้าหน้าร้านนิดนึงนะครับ ลูกค้ามาก็ถึงจะตักแบบนี้เลย
ร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
เอาเผ็ดไหม
เอาเผ็ดค่ะ
จัดไป
<laughs>
ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ
ครับ
ห้าสามเจ็ดจ่ายตังค์จำเบอร์นะคะ
<coughs> สำหรับลูกค้าที่ทานนี่นะแม่ค้ามีถ้วยโฟมให้นะผมพร้อม
หนูไม่เอาหวานนะคะ
จ้ะเอาเลยสารนะ
ค่ะ
กลืนน้ำลายรอเลย หอมยั่วๆเหลือเกิน เรียบร้อย อือหือคิวนี้ มีลูกค้าสั่งแยกกลับบ้านนะผมแบบนี้เลย หอมหอม อันนี้เส้นบ่ครับ อ๋อ เส้นใหญ่เส้นใหญ่
รสจัดไม่หวานรสอีสาน
อันนี้รสอีสาน เดี๋ยวไว้ก่อนกันเลยครับ
เอาเอาใส่ตู้เย็นไว้ปะ
บอเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว อีกอีกคลิปนึงว่าไงนี่ก่อนก็ได้ครับ
ได้วางไว้ด้วยสัน
แป๊บนึง
หยิบได้เลย เอาเผ็ดนะ
เผ็ดค่ะ
เผ็ด
ต้องถามยักษ์ก่อน
กินเผ็ด
<laughs> เผ็ดกินเผ็ด
เมื่อนั้นบางคนสามกรัมอ่ะบอกพี่ไม่ชินนะ
<laughs> ใช่
ไม่ไหว
บางคนกินเผ็ดนะ
สามกรัมอ่ะแต่ถ้าตัวเองจะเอาเผ็ดกว่านี้ได้นะ
ไม่ค่ะพอแล้ว ถ้าสามกรัมไม่ไหว
<laughs> ใช่
เพราะว่าไม่ห่วงพริกอยู่แล้ว
เนี่ย
เผ็ดเผ็ดในที่นี้คือแบบ
กินได้
กินได้อ๋อใช่
เผ็ดกินได้ค่ะแต่สามกรัมน่าจะไม่ไหว
ตัวเองพริกกับพริกกับเครื่องอะพอๆกันเลย
<laughs>
ใช่เพราะว่าหนูกินเครื่องมาเยอะมันก็ต้องกินเผ็ดงั้นมันจะจืด
แต่บางคนนะพริกพริกกับเครื่องนี่พอกันเลยสามกรัมบอกพี่ไม่ชินนะหนู ได้หมดเลยนะคะ ทุกอย่าง
นี่กุ้งเด้งๆครับ
ไม่เป็นไร ได้ตั้งแต่ถึงนี้ถึงโน่นนะคะ
ขอโทษลูกค้าด้วย
โดนลูกค้า
น้ำกระเด็นน้ำร้อนน้ำร้อนกระเด็น นี่เติมนะครับ เติมกุ้งสดหน่อย นี่ มีไม่อั้นเลย เติมเลยครับ
แปดโลยี่สิบโล เออ มันปกติก็ราคาประมาณนี้เด้ถูก
<laughs> รวมได้ทั้งร้านเลยรวม
รัวได้นะรัวได
ร้วมได้ทั้งร้านเลยครับ ยั่วยั่ว เลือกได้เลยนะครับ ตลอด เยอะจัดตัวเนี้ย เยอะทุกวันครับ
กลับบ้านกินนี่ตัวเอง
หยิบหยิบได้
หนู ของหนูนี่นะ สองร้อยหกสิบป่ะ สองร้อยสองร้อยหกสิบบาทนะเอาเผ็ดไหมไม่กล้ายังไม่กล้าตำเอาเผ็ดไหม
กลางกลาง
กลางเปรี้ยวหวานใช่ไหม ร้อยหก ร้อยหกสิบบาทจ้า เอาเผ็ดไหม ร้อยหกสิบจ่ายตังค์จำเบอร์นะ อ๋อหนูมากินด้วยใช่ไหมร้อยเจ็ดสิบ เบอร์สิบห้า
เบอร์สิบห้า
อ่ารับตังค์ลูกค้า
พิกัดร้านแม่ค้านะผมที่ ตลาดนัดสุวรรณภูมิ
ขนมจีน
เข้ามาในซอย
ถ้าเป็นตะกร้าสิบห้าบาทเป็นถุงสิบบาท
เข้ามาในซอยจะอยู่ในซอยที่หกนะร้านอยู่กลางซอยเลยนะครับผมสังเกต ป้ายสีแดงๆนะครับผมป้ายสีแดงๆร้านใหญ่ๆนะผมใหญ่ที่สุดเลยนะ เข้ามาในตลาดอยู่กลาง กลางซอยเลยนะครับผม เป็นร้านตำเหลาซิ่งแสบดากนะครับผมหยิบได้เลยครับ ก็จะมีหอยหอยโข่งนะครับผมหอยนา แต่ละคิวนี่ครับจัดเต็มเลยนะ หยิบได้ครับ
เรียบร้อยแล้วจ้าเข้าละ แป๊บนะลูกกำลังตำ ร้อยสี่สิบเป็นร้อยห้าสิบ เอาเผ็ดไหม
เอากลางๆค่ะ
กลางกลาง
เบอร์สามเจ็ดนะจ่ายตังค์จำเบอร์นะคะสแกนด้านหน้าได้เลย
คิวคิวนี้ลูกค้าสั่ง สั่งปูม้าสองตัวนะครับผม เป็นปู
ใช่อันนี้ไหม
เดี๋ยวต้องรอถามแม่ค้าก่อนครับผมสสแกนตรงนี้ไหม
หรอ
ใช่ไหมครับ
เอาใหม่ไหมเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ครับ <laughs>
อันเดียวกัน
แม่นบ่ครับอันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน อันเดียวกัน
อันนี้ของใครเอ่ยร้อยยี่สิบเอาเผ็ดไหมลูกขอโทษทีนะ เอาเผ็ดกลาง เผ็ดกลางร้อยยี่สิบสองเลยลูก
เอาไปเลยนะ
ยั่วมากครับผมเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้าน ตำเหลาซิ่งแสบดากนะครับผมพิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับผมร้านอยู่กลางซอยเลยแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ